สวัสดีครับ ผมอุทัย อุทัยแสงสุข รองกรรมการผู้จัดการอาวุโสสายงานพัฒนาธุรกิจและพัฒนาโครงการแนวสูงบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน จากกรณีที่เกิดขึ้นที่โครงการ The Base สุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ด แสนสิริรับทราบปัญหานี้แล้วนะครับ โดยทางบริษัทก็รู้สึกเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และก็ไม่ได้นิ่งนอนใจในแง่ของการแก้ปัญหาใดๆนะครับ โดยตัวผมเองในฐานะผู้บริหารที่ดูแลโครงการคอนโดมิเนียมของแสนสิริ ได้เข้าไปร่วมตรวจสอบห้องที่มีปัญหา พร้อมทีมที่ปรึกษาและผู้ก่อสร้างหลักตั้งแต่วันแรกที่มีประเด็น ก็คือวันพฤหัสที่ผ่านมา พบว่ามีปัญหาเกิดขึ้นจริง ในห้องที่มีปัญหาดังกล่าว ทางเราก็พร้อมจะแก้ไข รวมทั้งตรวจสอบทุกผนังในทุกห้องในลำดับต่อไป แต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาก็อาจจะมีความคลาดเคลื่อนของกระแสข้อมูลนะครับ ที่มีความเข้าใจผิดในแง่ของข้อมูลบางประเด็นนะครับ ที่ บอกว่าทางเราได้มีการตรวจสอบทุกห้องในทุกโครงการแล้วนะครับ ดังนั้นผมจึงขอยืนยันอีกครั้งว่าแสนสิริให้ความสำคัญกับประเด็นนี้มาก และแสนสิริตั้งใจจริงในแง่ของการแก้ปัญหา เราไม่มีการสรุปงานโดยไม่มีการตรวจสอบ หรือไม่ไม่ใส่ใจในลูกค้าอย่างแน่นอน เพราะสำหรับแสนสิริความพึงพอใจของลูกค้าเป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญที่สุด โดยเราต่อจากนี้ไปเนี่ยเราจะมีมาตรการดำเนินการดังต่อไปนี้ หนึ่ง ทางบริษัทได้มีการจัดทีมเฉพาะกิจ ที่ตรวจสอบงานก่ออิฐฉาบปูนในทุกผนังของโครงการ The Base สุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ด โดยเราได้เริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมา จนกว่าการตรวจสอบจะครบทั้งโครงการ สอง บริษัทได้มีการแต่งตั้งหน่วยงานภายนอกที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องงานวิศวกรรมเข้ามาตรวจสอบด้วย สาม เอ่อ ทางเราจะมีการตรวจสอบคุณภาพผนังในทุกโครงการ เอ่อ ที่บริษัท อาร์ ที เอช ซึ่งเป็นผู้รับเหมาในโครงการนี้ รวมทั้งถึงโครงการที่เกิดขึ้นในอดีต เพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้อยู่อาศัย ส่วนรายละเอียดต่างๆ ทุกท่านสามารถติดตามได้จากเว็บไซต์ของแสนสิริ นะครับ ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท แสนสิริ ดอท คอม โดยตัวผมจะชี้แจงทุกประเด็น ในการแถลงข่าว ซึ่งจะมีวันอังคารที่จะถึงนี้วันที่ สาม กันยายนนี้นะครับ โดยผมจะตอบทุกข้อคำถามแก่สื่อมวลชน สุดท้ายนี้นะครับ ทางบริษัทแสนสิริก็ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งสำหรับเหตุการณ์นี้ และทางเราจะดำเนินการแก้ไขในประเด็นเหล่านี้ให้แก่ลูกบ้านและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดและรวดเร็ว ขอบพระคุณมากครับ